นี่ครับนี่ ปลาเข็งตัวใหญ่
กันโซฟีตรงเลย
ตำหมกแตงพี่น้อง นึ่งเห็ดพี่น้องเอ้ย ลูกน้องก็มามาเนี่ยโอนโอนโอน มาเฮ็ดงานครับผม เมื่อย หิวข้าวแห้ง ตามด้วยมะหอย มะหอยต้ม เนื้อแห้งก็มี อ๋อ เค็มนะปลาเข็ง เค็มมันหลายเป็นมันแห้ง ไข่ตัวใหญ่พี่น้อง เนี่ย มาแต่เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย มาแต่ทำงาน นึ่งเห็ดน้องนึ่งเห็ด ตำบักแตง หอยต้ม หอยจูบต้ม แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย เห็ดอย่างเห็ดฮัมมาเว้ย เห็ดฮัมมา เจ็ดกลาเซ่ อร่อยดี เพลงมันแห้ง มันหยาบๆ เนาะ ไปมากินต่อไป ว่า ไปให้หมาครับผม กินคนเดียว ยำบ่เค็งอะ ผมไงพี่น้องเอ้ย มัน ปลามันทอดเลย มันหยาบๆ เลยครับ มันปลาครับบนนี้ ปลานานี่ครับ มันหลาย ปลาเข็งครับ ปลาเข็งตัวใหญ่ผม อันนี้มันปลาเข็งเลี้ยงครับ มันปลาเข็งเลี้ยงเนอะ ปลาเข็งในนาในห้วยเนี่ย ซุมื้อปลาเข็งมันเริ่มใหญ่แล้วผม มันตัวใหญ่ แต่ก่อนตัวน้อย ซุมื้อมันตัวใหญ่ ส่วนมันผสมพันธุ์กับปลาเข็งเขาเลี้ยงอะ เลยใหญ่ขึ้นครับนี่ โอ้ย บอกพี่น้อง บอก เกือบฝ่ามือพี่น้อง เอ้ย คุณตา มัน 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 มาพอมาเลย เอ้า คัก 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 แซ่บหลาย เอ็มลึ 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 โคโซหิวข้าว <laughs> มาถึงงานพี่น้อง งานอยู่โคก อยู่โคกสี พี่น้อง แซ่บ โอเคพี่น้อง แค่นี้แหละครับผม ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ครับ สวัสดีครับ